เมื่อชาวนาผู้ชั่วร้ายได้ขังเราไว้ในฟาร์มแต่เราต้องการจะหลบหนี เอาล่ะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในการหลบหนีจากชาวนาผู้ชั่วร้ายนะโอเค ออกไม่ได้นะครับมีคนขวางอยู่ ไปเพื่อน เราต้องหลบหนีกันแล้วอุ้ยพวกมรณะกระโดดสิเพื่อนอย่าโดน ปุ๊บ เป็นไงล่ะง่ายๆไหนเพื่อนเราไปไหนแล้วเนี่ย โอ้เพื่อนเราอยู่ข้างล่างเลยนะ มาเร็วๆเพื่อน เราจะไปกันแล้วอุ้ย นี่มีคนหนึ่ง ไปแล้วครับ อย่าโดนสีขาวๆนี่นะ อึ๊บอ่ะยังยัง <laughs> อย่าโอ้ยเพื่อนเราเรียบร้อยไปแล้ว มาเร็วเพื่อน เพื่อนนี่ตามเรามาตามเรามาเพื่อน นี่โอ้ยเพื่อนเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ นี่มีบันไดนะ โอ้ย ติดกันเลย ปึ๊บ บึ้มหายไปแล้ว ไปครับเจอกันด่านต่อไปอะสวัสดี โอเคเป็นการกระโดด โอเค ต้นไม้เหรอ ได้ อืมกระโดดข้ามไปนะ กระโดดข้ามไปเอาเพื่อนเราไปไหนแล้วเนี่ย เพื่อนเราหาย เพื่อนเรากระโดดไปแล้วเหรอ เร็วมากเลยเพื่อน ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบนี่ไง <laughs> มาแล้ว เฮ้ยนั่นใครอะ เราก็ด่านต่อไปเลยดีกว่า โอ้นี่คือการกระโดดข้ามท่อนะ มึบ ฮึบ ฮึบอ่าเรียบร้อย <laughs> หัวไหลเลยดูดิอ่า โอ้ยากมากเลยเพื่อนเราไปไหนแล้วเนี่ยดูดิไม่เห็นมีเลย เพื่อนเราหายไปแล้วนะ โอเค ด่านต่อไปกันเลย นี่ชาวนาต้องการจะขังโอ้ยมาถึงบนต้นไม้แล้วนะ
Okay.
อืออะอย่าอย่ายังยังอึบ อึบนี่กระโดดปั๊บต้องไปฝั่งนี้นะ ผ่าน อู้ด่านต่อไปง่ายๆนะ อุ้ยมีคนด้วยนู่นนู่นนู่นโอ้ยไปแล้ว คนผ่านไปก่อนเรานะ ฮึบ เฮ้ยตรงนี้ไง ไปเลย <laughs> ง่ายๆ เราสวัสดีเพื่อนโอ้ยเจอเพื่อนแล้วสาวโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ โอเคเขากำลังดูเราอยู่นะ โอเคเราต้องเปลี่ยนชุด ในกระท่อม อืม โอเค ช้าจัง รู้แล้วเพื่อน ฮึบ เข้าไปแปลงร่างก่อน อุ้ยมีดนตรีด้วย เฮ้ยมีคนอยู่ด้วยอ่ะ เฮ้ยเพื่อน โอเค ใช้ชุดชาวนานะ เพื่อให้เป็นการกลมกลืน โอเค เรียบร้อย นี่ไง <laughs> เราเป็นชาวนาแล้ว ตอนนี้เราก็ได้เป็นชาวนาแล้วนะครับ เปิดประตูให้ฉัน โอเค กลับไปทำงาน <laughs> ไม่รู้แล้วครับ เราปลอมตัวมา เพื่อเราต้องการจะหลบหนีกระโดดไปบนหมูเลย นี่ไงหมูหมู หมูสองตัว <laughs> อื้อกระโดดง่ายๆนี่ไหนเพื่อนเราไม่มาเลยเนี่ย เพื่อนไม่เปลี่ยนเป็นชาวนานะ เปิดประตู นี่ไง อุ้ยด่านต่อไปแครอท แครอทมรณะนะห้ามโดนแครอทนะเนี่ย <laughs> หลบ หลบได้แบบง่ายได้ โอเค โอ้ ต้องต้องขึ้นบนรถนะ โอเค ไปสีม่วงๆ <laughs> อึ๊บ ขับรถแหมอูไปแล้วไงล่ะ อย่างโหดดูดิ เฮ้ยทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะนี่ไง <laughs> ขับรถ รถเกี่ยวข้าวนะ มาแล้ว ถึงมาแล้ว เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย นี่ไง ไปด่านต่อไปเลยเนาะฮุบ ฮุบ สวัสดีเพื่อน เฮ้ยทำไม checkpoint ไม่ได้เนี่ย ต้องเอาดาบก่อนหรือเปล่า โอเค ต้องใช้ดาบนะ อืมตัวนี้ต้องใช้เงินซื้อด้วย <laughs> เราไม่มีเงินนะครับ เราเป็นคนจน เราก็ต้องใช้ดาบคนจนฮึบ นี่ไง ดาบคนจน <laughs> ดาบคนจน ดีด้วย ดีไงไอ้คนมาคนมา เฮ้ยเกือบ สู้มันได้ไหมเนี่ย หลบดีกว่านะ หลบดีกว่า เราไม่สู้กันนะ ฮึบ หุยมีอีกแล้ว หุยเพื่อนเรามา เพื่อน เอ้ย ฟัน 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 อุ้ยสู้ไม่ได้ <laughs> สู้ไม่ได้ วิ่งหนีดีกว่า โอ้ย อย่ามา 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 เออตาย <laughs> เป็นไงล่ะ อู้อู้เลยเป็นไงล่ะ โอ้โหเฮ้ยมาอีกตัวแล้วเพื่อน อุ้ย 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 มาดิ มาดิ เรียบร้อย เป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ ดาบพิฆาตไอ้ไปอีกตัวแล้ววิ่งดี <laughs> ไปดีกว่า เฮ้ยไม่สู้ไม่สู้ ผ่านไปเลยดีกว่า ทำไงต่อเพื่อน วิต้องการน้ำเหรอ โอเค อยู่บนต้นไม้นะ ต้องเอาไอ้นี้มาลดน้ำนะ <laughs> โอเค ไป ขึ้นต้นไม้กันดีกว่า <laughs> เพื่อนมาขึ้นต้นไม้ดิ เพื่อนเราไม่รู้นะ ขึ้นต้นไม้หรือเปล่าเพื่อน ขึ้นต้นไม้ก่อน นี่แน่ นี่แน่ หุ้ย นี่ไง ไป ตกมา <laughs> ตกมาได้ไงเนี่ย เก็บดาบก่อนดีกว่านะ ถือดาบแล้วมันไปคล่องอ่ะ <laughs> อึ๊บ นี่ไง อึ๊บ เรียบร้อย กระโดดลงไปเลยนะ ตายปะเนี่ย แหวะ ไม่ตาย <laughs> ไม่ตาย มาแล้ว น้ำมาแล้ว นี่ไง เม็ดน้ำ อะไรเนี่ย ต้นไม้เหรอ อู้ดอกไม้นะ ฮือดอกไม้ ขึ้นยังไง อ๋อ ไต่ไปเลยนะ โอเค เฮ้ย ติด ติดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ติดอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย โอเค เพื่อนเราไปไหนแล้วเนี่ย อุ้ย มีกบด้วยอะ ดูดิ กบสามตัว อย่าโดนลิ้นมันนะ อันตราย อย่า อย่า อือ ห้ามตกน้ำเป็นอันขาด ฮึบ ฮึบ เป็นไงล่ะ ครั้งเดียว <laughs> ครั้งเดียวก็พอ เก็บไปด่านต่อไปเลย น่าจะปีนี้นะ นี่คืออะไรเนี่ย เสาไฟล่ะ ปี <laughs> นเสาไฟ ปีนเสาไฟนะ ฮึบ นี่ไง checkpoint เพื่อนเรายังไม่มาเลยเนี่ย เรามาถึงนี่แล้วเพื่อนออกไปหรือยังก็ไม่รู้ ปึ๊บ ไต่เลยนะ เราจะต้องไต่ต้นไม้ เราจะต้องหลบหนีออกไปให้ได้นะครับ จากฟาร์มแห่งนี้ <laughs> เฮ้ย ชาวนาผู้ชั่วร้ายนะ ขังเราไว้ได้ไงเนี่ย เฮ้ย มีใบไม้ลอยอยู่ด้วย ต้องกระโดดข้ามใบไม้แน่เลย ฮึบ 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 อืม อุ้ย บ้านนก อุ้ย เข้ามาแล้วอะ เฮ้ย บ้านนก <laughs> ดูดิ เฮ้ย สวัสดีเพื่อน อุ้ย ที่บ้านนกดีกว่า โอเค ต้องกระโดดผ่านไปเหรอ โอเคเพื่อน <laughs> เข้ามาอยู่ในบ้านนกแล้ว อู้ ด่านนี้ก็น่าจะยากนะ มา ปึ๊บ ต้องรีบกระโดด อ้า อุ้ย
Nope.
รีบเกิน ไม่ได้เลย อย่างยากเลย โอ้ไม่ได้เลยอะ เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย นี่ไง อุ้ย มีชิงช้าสวรรค์ด้วย
Nope.
อู้ ด่านนี้โคตรยากเลยนะ อ้า <laughs> เกือบ อุ้ย ไม่ตายเป็นไงล่ะ เดี๋ยวโคตรไปทางไหนเนี่ย อุ้ย ขึ้นต้น ขึ้นทางนี้นะ เฮ้ย เดี๋ยวเราขึ้นทางลัดดีกว่า ไอ้ ขึ้นทางลัด <laughs> เป็นไงล่ะ โอ้ย โคตร เดี๋ยวมาทางลัดนะ โอ้ ยังไงล่ะ มีทางลัดนี่ว่า อึ๊บ มีทางลัดก็ไม่บอก อึ๊บ ดี โอ้อุ้ยกระโดดถึงปะเนี่ยโอเค กระโดดถึงอยู่นะเนี่ย โอ้โหในบ้านนกนี่มันช่าง นี่มันในต้นไม้ไม่ใช่เหรอเนี่ย <laughs> มีเขียวๆด้วยอ่ะดูดิ ฮึบ มาถึงแล้ว โอเค กลับไปอีกแล้วนะเนี่ย นี่มันที่ไหนหุยกระโดดผ่านผึ้ง เจ้าผึ้งน้อยเป็นไงล่ะขอเหยียบหน่อยขอเหยียบหน่อยนะขอเหยียบหน่อยอือ ผึ้งนี่ปีกไม่ขยับเลยลอยอยู่ได้ไงเนี่ย <laughs> ดูดิ โอเคเข้ามาในรังผึ้งนะ เป็นไงบ้างในรังผึ้งเนี่ยอุ้ย อุ้ยต้องเดินผ่านนะแต่นี่เรามีวิธีดูง่ายๆ <laughs> วิธีดูโอเคตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยมีผึ้งตายด้วยตายหรือยังเนี่ย อู้ไปทางนี้ทางนี้ <laughs> มีวิธี อึ๊บ อุ้ย ต้องอย่าแตะนี่นะต้องกระโดดผ่าน อึ๊บ เป็นไงล่ะครับครั้งเดียวก็พอ <laughs> ด่านต่อไปคือเอ้ยสวัสดีเพื่อนเจอกันอีกแล้ว โอ้ มีล่มนะ โอ้ต้องใช้ล่มด้วยอ่ะ โอ้ต้องลอดห่วงนี่เหรอ โอ้ ต้องใช้ล่มเพื่อลอดห่วง ล่มมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้มาแล้วเนี่ยไงล่ม สีหวานแหววสีชมพูโอ้โหการหลบหนีออกจากฟาร์มนี่มันยากจริงๆเลยนะ โอ้ยนี่ไง <laughs> บินได้ เออโอเค
Nope.
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับปุ้ยรออีกรอด้วยเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวโอเค ถ้าปล่อยเฉยๆมันจะลงมาแล้วดูดิ <laughs> โอเคเราต้องมุดผ่านไปเรื่อยๆ อุ้ยมีเยอะเลยเนี่ยโอ้ยถึงปะเนี่ย อู้ถึงนะ <laughs> นึกว่าจะล่วงแล้ว โอเค โอ้ไม่มีใครเลยนะเนี่ยเล่นอยู่คนเดียว เพื่อนเราไปไหนหมดก็ไม่รู้นะ ว่าผ่านไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> เป็นไงล่ะโอ้ยถึงวะเนี่ยโอ้ยถ้าจะถึงอยู่นะ เป็นไงไอ้กระโดดโอเค อุ้ยด่านต่อไป อุ้ยมีขอนไม้กิ้งลงมาอ้า <laughs> อุ้ยเราต้องแอบนะด่านนี้เราต้องแอบไปทางนี้ อย่าชนฉัน อย่า ไม่ชนนะครับ <laughs> นี่ไงทางลัดเป็นไงล่ะ เห็นอยู่ลัดลัดเอ้ยอย่าเราจะหลบหนี เราจะหนีไปให้ได้นะ เฮ้ยตกลงมาอีกวะเนี่ย ว้ายเกือบ <laughs> เกือบ เฮ้ยไม่นึกว่าโดนไปแล้ว เปิดประตู โอ้ยดูดิอู้โคตรเท่ดูดิอู้ อย่างเท่อะดูดิโอ้ การสไลด์นี่มันอะไรครับเนี่ย อุ้ย เกลือไข่ อู้ไข่แตกเต็มเลยอ่ะ อู้มีแม่ไก่อยู่ข้างบนด้วยอ่ะดูดิ <laughs> แม่ไก่ <laughs> แม่ไก่ดู อุ้ย กระโดดอ้าอู้ อุ้ยโดดได้ไงเนี่ย อุ้ยต้องกระโดดใหม่เลยนะเนี่ยอู้อุ้ยต้องกระโดดไปตั้งแต่อันนี้มั้ง อุ้ยอุ้ยเกือบ โอ้ย เมื่อกี้เกือบไปแล้วนะ
Nope.
ฮึบ ฮึบฮึบ อันซ้ายอ้าไปไงล่ะไปไงล่ะก้อนหินมรณะเหรออุ้ย ห้ามตกลงไปในน้ำนะครับน้ำมันลึกอึ๊บ <laughs> น้ำมันลึก เอ้ยเอ้ย ไปผ่านจนได้ อุ้ยต้องใช้ดาบอีกแล้วเหรอเพื่อน โอ้ โหฆ่าสี่คนเหรอ อุ้ยมันมีห้าคน <laughs> มีห้าคน อู้จะใช้ดาบอะไรอู้ฆ่าห้าคนเลยนะโอเค ได้ดาบมาแล้วมาดิครับ อู้ห้าคนเลยนะ มามาเหลือแปดสิบมามาเหลือหกสิบมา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  ยี่สิบเหลือยี่สิบฟัน ฟันเป็นไงล่ะโอ้ โอ้ อืม มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับเหลือสี่สิบแล้ว ก็มาดิครับยี่สิบอ่าเรียบร้อยมาดิครับ มาดิครับโอ้ยไม่โดนได้ไงไม่โดนได้ไงไม่โดนได้ไงไม่โดนอ้า <laughs> ไม่โดน โอ้ยมาอย่าลุมอย่าลุมอย่า <laughs> อย่าลุม โอ้ยอย่าลุมฉันดิ ก็มาดิครับก็มาดิอุ้ย อุ้ยเราจะตายแล้วอะเราจะตายก่อนไหมเนี่ยอุ้ยมาทีละคนมาทีละคนดิมาทีละคนมาทีละคน มาทีละคน อุ้ย อุ้ยเลือดเราสีเหลืองแล้วอะอ้า อย่าอุ้ย ตัวสุดท้ายครับมาดิครับอู้มา เอาดาบ เอาดาบไปเอาดาบไปสี่สิบยี่สิบเอ้ยยัง อุ้ย อุ้ยไม่โดน เฮ้ยทีสุดท้าย มา <laughs> เป็นไงล่ะ โอ้ยชนะเลยอ่ะ โอ้ผ่านแล้วโคตรง่าย โอ้นี่คือด่านต่อไปเหรอ <laughs> โอเค checkpoint เอาล่ะครับก็จบไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอ้ดาบฟันตัวนี้ได้ไหมเนี่ย อีไม่โดน <laughs>